บทคาถาไล่ผี พุทธคุณ ผีที่สิงร่างคน ใช้อาคมนี้ขับออกได้ผลชะงัด คาถาบทที่หนึ่งนั้นใช้สำหรับเสกไล่ผีที่สิงร่างคน ไม่ว่าจะเป็นผีประเภทใดก็ตาม คาถานี้สามารถขับไล่ได้หมด ไม่มีผีตนใดที่สิงอยู่ในร่างคนจะทนได้ เพราะอาคมนี้มีพลานุภาพร้อนแรง ดุจไฟโลกัน หากมันไม่ออกจากร่างเหยื่อ มักจะต้องตายถูกไฟอาคมเผาผลาญไม่เกรียมเป็นผุยผงในบัดนั้น และคาถาบทที่สอง เมื่อผีออกจากร่างเหยื่อไปแล้ว ให้เสกอาคมนี้กำกับเหยื่อ ป้องกันไม่ให้ผีย้อนกลับมาสิงอีก เรียกว่าผูก สมัยก่อนเมื่อหลายสิบปี ผีชุกชุมมาก มีชาวบ้านถูกผีเข้าสิงอยู่ในร่าง จนเป็นที่หวาดกลัวของชาวบ้าน จนต้องมีวิชาอาคมนี้ไว้ป้องกันตัว หรือเมื่อโดนสิงเข้าไป ญาติจะนิมนต์หมอพระหมอผีต่างๆมาขับไล่ผีที่สิงอยู่ในตัวของเหยื่อออกไป ซึ่งท่านเหล่านั้นจะใช้คาถาบทนี้แหละขับไล่ให้ออกจากร่าง นับว่าอาคมบทนี้เป็นที่นิยมยอดฮิตของหมอผีที่นำมาใช้กันอย่างแพร่หลาย ก่อนที่จะท่องบริกรรมพระเวทบทนี้ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วต่อด้วยบทคาถาไล่ผีต่อไป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะเคลื่อน โมคลาย พุทธหาย ทาแก้ ยะสูญหาย ณบัดนี้ นะผูก โมมัด พุทธัต ทารึง ยะกรึงเอาไว้ สาธุ